โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านี้อาตมาภาพ พระอธิการจรัญธรรมจาโร เจ้าวาดวัดคลองหมากนัด มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วัดและหมู่บ้านเรา ได้รับการคัดเลือก ให้เป็นหมู่บ้านโครงการรักษาศีลห้า คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีและนำพาชีวิตของเรา ไปสู่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาก็คือความสงบและร่มเย็นสมดังโครงการนี้ที่ท่านได้ตั้งต้นไว้
ดิฉันนางสาววรรณาด่านสาครผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดบ้านคลองบักนัด วันนี้รู้สึกภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์หมู่บ้านศีลห้า ณ วัดคลองบักนัดแห่งนี้
หมวดที่ หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานหมู่บ้าน มีประชากร หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง คน จำนวนครัวเรือน สามร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน ข้อมูลเกี่ยวกับคดีความในหมู่บ้านในรอบ สาม ปี คดีความทั้งหมด ศูนย์ คดี ข้อมูลเกี่ยวกับสาธารณสุข ในหมู่บ้านในรอบ สาม ปี ผู้ป่วยติดบ้านจำนวน หก คน ผู้อยู่คนเดียวและผู้พิการจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน หมวดที่ สอง การส่งเสริมการรักษาศีลห้า เพิ่มเขตอภัยทานอ่างเก็บน้ำบ้านคลองหมากนัด มีการผลักดันสัตว์ป่าให้กลับขึ้นไปบนภูเขา ส่งเสริมสัมมาอาชีพกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มการจักสาน โครงการกระถางต้นไม้จากล้อยางรถยนต์ การอบรมวิปัสสนากรรมฐานแก่เยาวชน และให้ความรู้ในการใช้ชีวิต การอบรมให้ความรู้แก่บุคคลในชุมชนเรื่องไข้เลือดออก ฟังธรรมเทศนาในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดที่เป็นภัยต่อสังคม สนามกีฬาในโรงเรียนให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติด หมวดที่ สาม การส่งเสริมวิถีวัฒนธรรมชาวพุทธ กิจวัตรของพระภิกษุสงฆ์เดินถือบาตรรับการถวายภัตตาหาร อุปสมบทหมู่พระภิกษุ ร่วมกันสืบสานประเพณีสงกรานต์ เข้าวัดทำบุญใส่บาตร การถวายหลอดไฟหรือเทียนเข้าพรรษา การเวียนเทียนในวันสำคัญทางศาสนา บุญข้าวประดับดิน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หมวดที่ สี่ กิจกรรมการบูรณาการกิจการคณะสงฆ์ การสร้างเครือข่ายในพื้นที่ ด้านที่ หนึ่ง ด้านศีลธรรมและวัฒนธรรม ฝึกอบรมปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ฝึกอบรมปฏิบัติธรรมกรรมฐาน แก่พุทธศาสนิกชน ด้านที่ สอง ด้านสุขภาพอนามัย ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ลงพื้นที่ผู้ป่วยติดบ้าน ด้านสุขภาพอนามัยโครงการคนกันเองชวนกันปั่นไปปลูก ด้านที่ สาม ด้านสัมมาอาชีพเกษตรกรรม ปลูกพืชผักสวนครัว ด้านสัมมาอาชีพการจักสานสานหมวก ด้านสัมมาอาชีพการจักสานเข่งปลาทู ด้านสัมมาอาชีพเปลี่ยนยางรถยนต์เก่าเป็นกระถางต้นไม้ ด้านที่ สี่ ด้านสันติสุข การอบรมรักษาความปลอดภัยในชุมชน ด้านสันติสุข มีจุดรักษาความปลอดภัยในชุมชน ด้านสันติสุข การอบรมให้ความรู้กับลูกเสือสามัญ ด้านที่ ห้า ด้านการศึกษาสงเคราะห์ โครงการ To be Number One ด้านการศึกษาสงเคราะห์ อบรมให้ความรู้แนวทางการดำเนินชีวิต ด้านที่ หก ด้านสาธารณสงเคราะห์ มอบอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์ ด้านสาธารณสงเคราะห์ มอบข้าวสารอาหารแห้ง ด้านที่ เจ็ด ด้านกตัญญูกตเวทิตา กิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ด้านกตัญญูกตเวทิตา ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ ด้านที่ แปด ด้านสามัคคีธรรม ช่วยกันทำลานอเนกประสงค์ ด้านสามัคคีธรรม ช่วยกันวางท่อระบายน้ำในชุมชน ด้านสามัคคีธรรม จิตอาสา เพื่อสาธารณประโยชน์ให้วัด